สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องกันครับกับ Terraforming Mars Ares Expedition นะครับกับตัว Kickstarter ครับที่จะรวม 3 ภาคเสริมเอาไว้ในกล่องเดียวนะครับ กับตัว Discovery Foundation และ Crisis ครับ ของได้มาส่งถึงผมแล้วนะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมเลยตื่นเต้นมากทุกคน ที่จริงก็ไม่ได้แกะในวันแรกที่ของมาหรอกนะครับ ก็หาเวลาว่างมาแกะก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตอนนี้ของก็มาส่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ต่อหน้าผมแล้วในตอนนี้นะทุกคนครับ โดยกล่องเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าจะเทียบกับกล่องเดิมนะครับ ตัวกล่อง Terraforming Mars Ares Expedition นะครับ Classic เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นี่ทุกคน ก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงประมาณนิ้วนิ้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ เพิ่มความหนาเข้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาใส่มาถึง 3 เสริมในกล่องเดียวนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามาซื้อ retail ที่หลังเนี่ย กล่องพวกเนี้ยเขาจะแยกมาเป็นชุดๆให้นะครับ ซึ่งก็ซื้อทีหลังได้แหละทุกคนเอาที่ทุกคนสะดวกก็ได้นะครับ เพราะว่าโดยเอาพูดตามตรงว่าไอ้กล่องเนี้ยสามารถรวมเสริมอื่นๆได้นะครับ เพราะว่าเขายังมีช่องเหลือให้อยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแกะเจ้ากล่องรวมนี้กันก่อนนะครับ โดยเป้าหมายของกล่องนี้ก่อนนะ เป้าหมายของนี้ก็คือเขาให้เราเอากล่องหลักครับทุกคนครับ เอากล่องหลักเนี่ยเอามารวมกับกล่องนี้ไปเลยนะครับ ใช้กล่องนี้แทนง่ายเอาใช้กล่องนี้เป็นแทนนะเป็นตัวรวมใหม่แล้วกันเนาะ ซึ่ง <coughs> ผมแอบรู้สึกเสียใจนิดหน่อย เสียดายเสียดายแล้วกันใช้ว่าเสียดายนะครับว่าน่าจะไม่มีภาคเสริมสำหรับภาคนี้แล้วนะครับ ในมุมมองของผมนะ ซึ่งส่วนตัวผมอยากให้เขามีอีกนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะชอบเกมนี้มากๆเลยนะครับ เกมที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ชีวิตของผมแบบนี้เนี่ย หาไม่ได้ง่ายจริงทุกคน เป็นเกมที่มาทดแทนตัว Terraforming Mars ให้กับตัวผมได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยตัวผมเนี่ยไม่ได้ซื้อทุกอย่างนะครับ ทุกคนครับ ผมขอพูดตามตรงนะ ผมไม่ได้ซื้อทุกอย่างของตัวTerraforming Mars Ares Expedition ในตอน Project Kickstarter นะครับ มีพวก Playmat มีพวกอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าใครซื้อ Playmat อะไรนี้ก็มาอวดผมได้นะฮะ <laughs> ก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันโอเคหรือเปล่า แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มีพวก Resource ที่เป็นเหล็ก cube เหล็กนะครับ cube เหล็กเนี่ยก็เคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วในโปรเจกต์หลักของ Terraforming Mars เนาะ แล้วก็ซองใส่การ์ดอะไรพวกนี้ที่ผมไม่ได้สั่งมานะครับ แต่ผมจะสั่งเพิ่มมา อันนี้มันเขาแถมอยู่แล้วนะทุกคนไม่เกี่ยวเนาะ ที่ผมสั่งเพิ่มมาก็คือตัวนี้ครับ ตัวCrisis Accessory Pack นะครับ ซึ่งผมพูดตรงๆผมสั่งมาผมไม่รู้เลยครับว่าซื้อมาทำไมนะฮะ ก็งงเหมือนกันนะครับว่าเขาเอามาทำไม มันเสียเงินนะทุกคน แต่ว่าก็สั่งมาแล้วอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ก็อันนี้แกะกล่องก่อนนะครับคาดา กล่องค่อนข้างจะโอเคนะครับกล่องค่อนข้างจะดีเลยนะ เป็นเกมหนึ่งที่ผมน่าจะเก็บยาวเลยทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เกมนี้เล่นได้ 6 คนครับ โอ้โห ทุกคน สุดยอดเลย ผมบอกเลยนะ สุดยอดจริงๆ อะไรที่มันเล่นได้ 6 คนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกระดาษKickstarter Exclusive นะครับ ที่บอกถึงรายละเอียดต่างๆ ซึ่งช่างหัวมันฮะ ไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตเท่าไหร่นะครับ แถมซองใสมาครับ ซองใสใหญ่นิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ Ares Expedition Discover Foundation และก็ตัว Crisis นะครับ เป็น3 Rulebook แยกต่างหากออกมาให้เลยนะครับ ซึ่งถ้าคนซื้อก็คงน่าจะได้แบบนี้ไปเหมือนกันเนาะ แต่ว่านี้มันเป็นกล่องรวมนะฮะ ก็เลยแบบว่ายัดมาให้แบบนี้ไปเลยนะครับ ก็โอเคนะ ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้หนาอะไรมากนะครับ พอดูได้เนาะ เพราะมันแค่ 4-5 หน้าเอง แล้วก็นี่เยอะหน่อยนะครับ ตัว Crisis เนาะ เป็น tile ครับ เป็น tile ผมไม่เคย punch board เกมนี้นะ เพราะว่าผมซื้อมือ 2 ต่อเข้ามาครับทุกคนรู้แล้วว่าติดใจมากเลยเนาะ ก็เลยแบบว่าโปรเจกต์นี้ก็เลยต้องสั่งหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็สั่งแค่เสริมนะ เพราะเรามีของหลักอยู่แล้วนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็น tile ค่อนข้างจะหนาแน่น tile โคตรดีเลยผมบอกเลยนะฮะ ดีดีแข็งทนทานนะฮะ แต่ผมขออนุญาตยังไม่แกะแล้วกันเนาะ เพราะว่าเรามา unbox แบบเร็วๆให้ทุกคนดูนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลานานนะครับ อันนี้นะครับเป็นเป้าหมาย milestone เนาะ เป็นเป้าหมายเป็นแข่งขันกัน ใครมีความร้อนเยอะที่สุดเอาไปเลย 5 แต้ม อันดับ 2 ได้ 2 แต้มเนาะ แล้วพวกนี้ก็คือ ผมไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะเป็นเป้าหมายคล้ายๆกับภาคหลักนั่นแหละครับ ก็ดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ ดูซ้ำเดิมดีกว่าซ้ำเดิม แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเงินหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เป็น point มั้ง เป็นแต้มนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว โทเค็นมาปิดตัว Y token นะครับ ที่เขาเพิ่มมาในภาคนี้เนาะ น้ำที่มากขึ้น ในกล่องหลักครับ เขาให้น้ำมาพอดีกับบอร์ดครับทุกคนครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะน่าเบื่อนิดนึงนะฮะ แต่ว่าอันนี้เขาให้เพิ่มมาเนี่ย ผมคิดว่าด้วยระบบที่ควานไปเล่นเล่นแบบ 6 คน เขาก็เลยเพิ่มเข้ามาให้นะฮะ ก็ดีเหมือนกัน มันจะได้สุ่มๆหน่อย แต่ที่จริงของมันก็ไม่ค่อยเยอะหรอกครับ ดูพูดตรงๆ มันก็เหมือนเดิมนะทุกคนดูสิ ได้การ์ดหนึ่งใบ ได้การ์ด ได้พืช มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ อันนี้จะเป็นกระดานข้างครับ ที่เขาทำร่องฉลุเอาไว้นะ ในกระดานหลัก ซึ่งก็ได้กระดานหลักมาเพิ่มอยู่นี่หว่า ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นกระดานผู้เล่นเพิ่มอีก 2 คนนะครับ ก็ทำให้เล่นได้ 6 คน ซึ่งผมโคตรชอบบอร์ดเกมที่เล่นได้ 6 คนเลยทุกคน ซึ่งโคตรตอบโจทย์ชีวิตผมเลยครับ ผมพูดตรงนะ คือแบบดีอ่ะ ดี แล้วผมรู้สึกเหมือนเขามีรายละเอียดเพิ่มเข้ามาด้วยนะ ผมรู้สึกเหมือนแบบว่ากระดานหลังไม่เห็นตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกเหมือนอันนี้จะเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะ ก็เป็น detail เล็กๆที่ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ เป็น double layer board นะครับ กระดานข้างหลังนี่เหมือนไม่เคยดูเลยว่ะ <laughs> ช่างมันเถอะฮะ ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มด้านข้างเนาะ อันนี้เป็นกระดานของตัว Crisis นะครับ Crisis นี้เป็นโหมดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ขอโทษนะฮะ ไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะทุกคน อันนี้เป็นกระดานหลักนะทำไมกระดานหลักให้มา2อันวะ ว้าว ทุกคนครับ ให้กระดานหลักมา2อันเพื่ออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ครับไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่รู้แตกต่างกันยังไงนะครับแต่ผมได้กะลาหลักมา2อันนะฮะซึ่งผมก็งงงเหมือนกันนะฮะนี่ทุกคนเห็นไหมเขาจะมีร่องตรงนี้เขาให้ใส่พอดีเลย จะได้ไหมมันจะขยายช่องให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เล่นได้มากขึ้นด้วยนี่ใส่ข้างบนนี้เข้าไปครับเขาก็เข้าใจออกแบบนะทุกคนแบบว่าให้มันวางได้พอดีเนาะวางในกระดานนะครับ ถือค่อนข้างว่าโอเคนะผมว่าโอเคนะ ถ้านี่ก็จะเป็น resource ผมบอกเลยนะว่า cube เหล็กไม่ค่อยจำเป็นเลยสำหรับเกมนี้เพราะว่า cube ของเขาสวยงามอยู่แล้วครับสวยงามมากเลยทุกคนดูสิเป็นลายหินอ่อน marble หินอ่อนเลยนะหินอ่อนทอง ทองแดงแล้วก็เงินแล้วก็เพิ่มบอร์ด cube ขาวดำใสเพิ่มเข้ามานะซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้ดีมากมันฟินอ่ะมันฟินกว่าเหล็กแน่ๆแหละผมไม่รู้สิแล้วแต่ feeling ของความชอบของแต่ละคนมั้งผมค่อนข้างจะชอบแบบนี้นะครับซึ่งมันจับแล้วมันดีจริงๆดีมากๆเลยทุกคนแต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่ไอ้พวก cube เคลือบสีเหมือนกับตัว Terra หลักเนาะโคตรง่อยเลยอันนั้นนะฮะก็ได้กล่องนี้มาเพิ่มนะครับกล่องนี้มาเพิ่มแล้วก็มี cube ใส2อันนะครับที่น่าจะเป็นตัว marker ของบอร์ดซึ่งเล็กลงนะผมว่าน่าจะเล็กลงกับตัวกล่องหลักแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้สาระสำคัญอะไรนะครับตัวกล่องใสอันนี้ก็ค่อนข้างจะเล็กนะเล็กเพราะว่ามันเป็นเกมแนวกึ่งๆพกพาง่ายนะครับทุกคนครับก็เลยโอเคครับผมว่าโดยภาพรวมผมค่อนข้างจะประทับใจนะครับอันนี้ตัว divider เนาะตัว divider แปลว่าอะไรวะตัวคั่นการ์ดอะตัวคั่นการ์ดครับ ที่คั่นการ์ดนะทุกคนโปรเจกต์สำหรับเล่น 5 คนขึ้นไปนะครับ Upgrade Phase Card นะครับ Crisis Mode Only Corps นะครับก็เป็นแต่ละเสริมอ่ะเป็นตัวคั่นแต่ละเสริมนะครับที่เขาให้มาเนาะเพราะว่ามันเป็นกล่องรวม3เสริมก็เลยต้องมารวม3อย่างในซองแบบนี้นะครับซึ่ง ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะผมว่าข้ามๆไปก่อนดีกว่าเนาะมันเสียเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว reference card นะครับซึ่งในกล่องหลักไม่ได้ให้มาเนาะซึ่งอันนี้เขาก็ให้มาแล้วนะครับ player aid เล่นยังไงทำยังไงบ้างซึ่งเกมนี้เล่นโคตรง่ายทุกคนผมเคยสอนทำคลิปสอนไปแล้วมันเล่นง่ายจริงๆฉะนั้นลองดูนะครับอันนี้เป็นแพ็คการ์ดนะครับคล้ายๆกับตัวนี้เลยซึ่ง ฮะเฮ้ย แม่งอึ้งอีกแล้วว่ะ เหมือนกันเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันนะฮะผมช็อกอีก step หนึ่งนะฮะผมได้ player main board 2อันผมได้อันนี้ซ้ำๆเหมือนกันนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันเนาะ อันนี้ได้อะไรนะครับอันนี้ได้เป็นการ์ดเพิ่มการ์ดเพิ่มนะครับการ์ดเพิ่มอันนี้เป็น TME expansion นะครับเป็น เสริมอะไรสักอย่างนะฮะไม่รู้อ่ะ อันนี้ Crisis แน่นอนผมจำได้ นี่น่าจะเสริม Crisis นะครับ ก็จะเป็น2แพ็คอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเอาการ์ดออกมาให้หมดก่อนนะ อันนี้จะเป็นการ์ดผู้เล่นเพิ่มเติมครับ คือด้วยว่าเกมเนี่ยเขาต้องมีการ์ด base ให้เล่นอยู่ประมาณ5ใบ5ใบ5 action เนาะที่เราจะต้องเลือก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 แล้วทุกคนจะเล่นตามหมดแล้วเราก็จะได้พิเศษจากข้างล่างนะครับก็อันนี้ก็คือเสน่ห์ที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่เราจะได้มาเล่นเนาะซึ่งผมขออนุญาตแกะอีนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าค่อนข้างจะน่าสนใจมากกว่านะครับ อึ๊บ แกะค่อนข้างง่ายนะครับ ผมค่อนข้างประทับใจเลย แกะง่ายมากนะครับ ใช้นิ้วแกะได้เลยไม่ต้องใช้คัตเตอร์เนาะก็ทำดีครับทำดีก็ต้องชมเนาะ ทำดีก็ต้องชม เป็นเกมหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยจริงๆทุกคน อันนี้ก็เป็นการ์ดหลัก ผมคิดว่าการ์ดหลักสำหรับเล่น 6 คนนะครับ นี่ 5 ใบแบบนี้ อันนี้ก็เล่นการ์ดเขียวการ์ดฟ้าแดงเล่น action ได้ทรัพยากร จุ่มสวจั่วการ์ด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ แปลกออกไปเป็นเอฟเฟกต์ที่แปลกออกไปนะครับ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่แปลกออกไปอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะ run ๆอยู่ในประมาณนี้แล้วกันเนาะอ๋อ แล้วก็มีการ์ดในเกมมาอยู่ใน part นี้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะหมาเห่าแข่งนะฮะ ขอโทษทีนะทุกคนไอ้บ้าไอ้ตอนอันมันเห่าทำไมวะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้ โอ้ no หลับสาง no โดนโจมตีครับ ผมไม่อัดใหม่นะออกไปออกไป ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ มีบริษัทให้1บริษัทนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดเล่น นะครับ เป็นการ์ดเล่น ก็สวยเหมือนเดิมทุกคนการ์ดสวยมากนะครับ อัปเกรดจากตัว Terraforming มาหลักได้ดี โคตรโคตรผมพูดเลยนะ ดีจริงๆ ทุกคนดีมากๆเลยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละกองแพ็คเนี่ย เป็นตัวเสริมหรือเปล่า นะฮะ no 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 เย็นเย็นอีกนะ โอ้ no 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 โดนแมวโจมตีฮะ โอลาฟสวัสดีทุกคนแล้วโอลาฟสวัสดีครับ <coughs> อ่าฮะ อ่าฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน ผมก็จะ พูดกับ องค์ชายน้อยของผมก่อนโอเคฮะเขานั่งอยู่กับที่ละโอเคแกะออกแล้ว <coughs> แกะออกแล้วนะครับ ก็เป็นปึงที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เหมือนเดิมครับ เป็นการ์ดเล่นการ์ดอีกแล้ว แต่ว่าสีเขาค่อนข้างจะมีความแตกต่างที่ค่อนข้างจะชัดเจนเนาะทุกคน ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ น่าสนใจจริงๆ ability bonus ability ผมขอข้ามพวกนี้ไปแล้วกันเนาะวันนี้มันต้องเป็นแบบว่า part gameplay แล้ว แล้วก็มาตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นเกมตัวการ์ดเกมนะครับ การ์ดเกมหลักนะครับ ที่ก็เพิ่มมาประมาณ 20-30 กว่าใบเนี่ยแหละทุกคน แต่ว่า คือของเก่ามันเยอะมากอยู่แล้วครับ ของเก่ามันก็ 190 กว่าใบแล้วอะเพิ่มมาเหอะ ผมว่าก็ดีอะมันก็มีความแบบ แบบอันนั้นอะได้เล่นหลายๆโหมดเนาะ ผมก็ค่อนข้างจะประทับใจเกมนี้นะครับ บริษัทใหม่ครับ บริษัทใหม่มาให้อีก 4 บริษัทเนาะ โอ้โอเคเลยนะ โอเคมากๆเลย ชอบ ชอบนะครับ รู้สึกประทับใจมาก เป็นโปรเจกต์นึงที่ผมค่อนข้างจะรอคอยมากๆเลยนะครับ รอโคตรๆ พูดอย่างนี้ดีกว่า รอมาส่งสักทีผมรู้สึกโอ้ย ได้จะได้เล่นสักทีนะฮะ เล่น 6 คนเนาะ แบบรอมาก รอมาก ผมรอมากๆเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นdeck Crisis deck Crisis ครับ เป็น deck Crisis Deck Crisis ก็เหมือนกับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย deck Crisis เนี่ยจะเป็น deck ที่เหมือนกับว่าเราต้องเล่นช่วยกันครับทุกคนเขาจะมี เหมือนกับเป้าหมายร่วมกันเป็น co-op ทำงานร่วมกันเนาะเพื่อช่วยดาวของเราเล่นเล่นแข่งกันอะไรแบบนี้ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ แต่ว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ มันเป็นโหมดหนึ่งที่เพิ่มมาให้เกมมีความน่าสนใจมากขึ้นเนาะก็เหมือนกับอะไรเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผู้เล่นแต่ละคนจั่วการ์ดแล้วก็ให้การ์ดหนึ่งใบกับผู้เล่นคนอื่น ลดระดับออกซิเจนลงหนึ่งระดับ เล่นการ์ด เพื่อเอาเคาน์เตอร์อะไรออกอ่ะก็เป็นเหมือนกับเป็นเป้าหมายย่อยในเกมเนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับมีปัญหานะครับ แล้วก็มีการ์ดเล่น ของตัว Crisis ที่จะพิเศษกว่าหน่อยเนาะอันนี้ผมก็ขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่ค่อยรู้ว่าอะไรนะ แล้วก็บริษัทเพิ่มมาอีก 4 บริษัทนะครับ ดีบริษัทยิ่งเยอะยิ่งดีครับ เพราะว่าผมเล่นบริษัทเก่าจนพรุนหมดแล้วทุกคนผมเล่นไป 10 กว่ากระดานน่ะ ผมพยายามหยิบบริษัทไม่ซ้ำเลยนะฮะ ก็แบบพูดตรงๆว่าเล่นจนพรุนหมดแล้วอ่ะ เออ ให้มันมีแค่กี่บริษัทเองวะ แค่10บริษัทเองมั้ง10บริษัท12บริษัทนี่แหละ อันนี้ก็เป็นCrisis ครับ เสริม Crisis tier 0อะไรเนี่ย ก็ลองอ่านดูเนาะ immediately เกิดขึ้นทันทีเนาะ Tarsis City เมืองทาซิส please respond ได้โปรดตอบกลับด้วย A large asteroid touchdown อุกกาบาตยักษ์กำลังพุ่งลงมาชนที่ป่าในทางเขตใต้นะครับ เกิด shock wave คลื่น shock wave ขนาดใหญ่ ใกล้ๆกับ Factory กับโรงงานของเราและ Infrastructure และสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ Swath of the forest have อะไรวะเนี่ย have been cut off from the sunlight อะไรเนี่ย พื้นที่เขตป่าอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนเอออันนี้ผมอ่านแบบเร็วๆให้ทุกคนฟังเนาะ ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจครับ น่าสนใจมาก ๆ เลยครับอันนี้ก็มีแต่ Crisis Card เลยเนาะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจมาก มีเนื้อเรื่องให้อ่านแบบนี้ ผมอยากลองเล่นเลยอะอยากลองเล่นจริง ๆ ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คืออีซองการ์ดที่อยู่ในกล่องนะซองการ์ดที่อยู่ในกล่องนะทุกคน อันนี้เราก็จะดูกันนะครับ เป็นตัวซองการ์ดส่วนเสริมนะครับ ซองการ์ดส่วนเสริมนะ ก็จะมีการ์ดเพิ่มเข้ามาอีกแล้วครับ อีกแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขามี marker บอกอะไรไหมว่ามันเป็นการ์ดประเภทอะไรเนาะ แต่ว่าค่อนข้างจะน่าสนใจ อันนี้เป็นเหมือนกับเพิ่มอะไรก็ได้ในการ์ดนะครับ ก็โอเคนะ ทุกคนสังเกตไหม art ดีมากเลยนะทุกคน art ดีมากๆนะครับ ทุกใบเลยอะดูดิ ทุกใบเลยดีจริง ๆ ผมชอบมากๆเลยอะยิ่งเห็นก็ยิ่งชอบผมบอกเลยนะ ผมยิ่งเห็นก็ยิ่งชอบนะฮะ แล้วนี่ก็เป็นบริษัทเพิ่มอีก 5 บริษัท 5 บริษัทนะครับ ก็โอเค ค่อนข้างจะโอเค ผมอยากจะรู้แล้วนะครับว่า เป็นยังไง กับอีกที่เหลืออยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น deck บริษัท deck บริษัทต่างหากนะครับ ก็จะซ้ำกับอันนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูอันนั้นแล้วกันเนาะว่ามันต่างกันยังไงนะครับ มีบริษัทคือ Arclight Celestial Deptech Star Income Mining Production อ่ะก็เป็นบริษัทล้วนๆเลยเนาะ แล้วก็การ์ดพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งใบนะครับ ไม่รู้เป็นปรับแก้ไขอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ก็โอเคครับ ขอบคุณค่ะ ออกไป อันนี้เป็นอีก deck ปึ้งหนึ่งนะครับ ปึ้งหนึ่งนะครับ ที่เขาให้มาหน้ากล่องนะ เขาไม่ได้ใส่ไว้ในกล่องพวกนี้นะครับ เขาไม่ได้ใส่ <laughs> เขาไม่ได้ใส่หน้ากล่องนี้ อันนี้ก็เป็น Arc Light Sinister Depth เหมือนกันเลยว่ะ ให้มาซ้ำนะฮะ ให้มาซ้ำนะฮะ ทำไมต้องให้มาซ้ำด้วยนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ สงสัยต้องไปเช็คแล้วนะครับว่าการซ้ำหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามันซ้ำจริงๆ แจก เดี๋ยวผมแจกนะ แจกเลย แจกเลย หรือไปขายดีนะ ความน่าเงินของผมมันจะน่าเลือดพอหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็โอเค ตึ๊ดตึ๊ดก็อันนี้เป็นบริษัทซ้ำนะครับ บริษัทโปรโมหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะมีแก้ไขคำผิดนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นได้ ที่เขาจะให้การซ้ำมาเนื่องด้วยเหตุผลบางประการนะครับ ก็อาจจะผิดพลาดอะไรพวกนี้เนาะ เป็นกล่องแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งน่าจะมาเติมการ์ดทีหลังเนาะ ผมหวังว่าจะไม่เป็นการซื้อการ์ดมาซ้ำนะ เพราะงั้นจะเศร้าแน่ๆเลยทุกคน เห็นในโปรเจกต์ให้ซื้อเพิ่มก็กดๆมานะครับ เพราะว่าเหมือนกับน่าจะเกี่ยวกับ Crisis Mode นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมเนาะ แต่ตรงๆนะทุกคน มัน ถ้ามันซ้ำก็คงต้องได้ปล่อยออกไปนะฮะ เพราะว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมฮะ โอเค โอเค นะฮะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอเค ทาดา ว้าว Crisis Project Card Crisis Project Card นะครับ ได้มา 3 ปึ้งใหญ่ๆเลยทุกคน Crisis Project Card นะครับ Soil Warming Plantation และก็ Advance Along ไม่บาทที่นี่อะไรวะ อันนี้เราต้องแยกไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นที่ขั้นตัว Crisis Project Card นะครับ ผมว่าน่าจะได้เก็บแล้วแหละ น่าจะได้เก็บแล้วแหละ คือมันเยอะกว่าอีพวกนี้อีกนะทุกคน มันเยอะกว่าที่ผมเพิ่งแกะให้ทุกคนดูไปเมื่อกี้อีกนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรที่พิเศษกว่าแล้วแหละ แต่มัน deck ข้างหลังเขาค่อนข้างจะแตกต่างนะฮะ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะ มันจะเป็น Crisis deck ต่างหากเลยอะ ซึ่ง ไอ้พวกนี้มันอันนี้น่าจะเล่นต่างหากต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า อันนี้เป็นเล่นต่างหากของตัว Crisis เอง ผมขอโทษนะ ผมจำไม่ได้ฮะ จำไม่ได้จริงๆ น่าจะเหมือนกับว่าแยก ถ้าจะเล่นโหมด Crisis Mode เนี่ย คุณก็เล่น deck นี้ไปเลย แยกกันไปเลยนะฮะ ไม่ต้องไปรวมกัน ผมเดานะ น่าจะใช่แหละ เพื่อให้มันแบบว่าไม่ต้องมาแบบ เอ้ย ก็กองนี้ไว้เล่น เดี๋ยวต้องมาแยกการหามุมตรงเนี้ย เดี๋ยวก็มาหามุมนี้ เอ้ย มุมนี้ Crisis เหรอ ต้องมาแยกการอะไรแบบเนี้ย ก็เนี่ยซื้อ deck ใหม่ไปเลยอย่างเงี้ยฮะ เป็นการ์ดที่ผมไม่ค่อยคุ้นนะฮะ พูดตรงๆนะ ผมไม่ค่อยคุ้น น่าจะเป็นพวกการ์ดใหม่ด้วย น่าจะเป็นการ์ดใหม่ซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าทุกคนดูสิครับ ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะ สวยมากเลยนะครับ เป็นการเล่นล้วนๆเลยทุกคน การเล่นล้วนๆ อันนี้ไงเมื่อกี้คุ้นนะ จำได้ไหม เมื่อกี้ผมเห็นนะ ซ้ำแล้ว ผมว่าซ้ำแล้ว น่าจะใช่แหละ ความน่าเข้าใจของผมน่าจะถูกต้องนะครับ ก็คือ deck เนี้ยเอาไว้เล่นกับตัว Crisis Mode แยกต่างหากไปเลย แต่ที่จริงเอาไปเล่นกับเกมหลักได้ไหม ก็เล่นได้นะครับ นี่ไงเนี่ย deck การ์ดใบไอกองนั้นน่ะจำได้ไหมคน เหมือนกันเป๊ะเนี่ยเป๊ะเลยเหมือนกันเป๊ะถ้างั้นใช่แล้วแหละก็คือข้างหลังการ์ดเป็น Crisis Mode แยกต่างหากให้มันสะดวกขึ้นมองอย่างนี้ก่อนนะสะดวกขึ้นนะครับก็ถ้าจะเล่น Crisis Mode ก็เอา deck นี้ไปเล่นได้เลยไม่ต้องเอามาจัด มาแยกจากกองเล่นหลัก ผมว่าถ้ามันง่ายกับตัวเราเนี่ยมันก็ใช้งานได้ง่ายกว่าเนาะพอมันใช้งานได้ง่ายกว่าก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเหมือนกันครับมันจะทำให้เราไม่ขี้เกียจที่จะเล่นไงทุกคนเพราะว่าผมเป็นนะ ก็แบบอะไรของแม่งวะต้องมานั่งเรียงการ์ดใหม่หาการ์ดนู้นหาการ์ดนี้มันก็ส่งผลกับตัวเรามากเหมือนกันนะครับ ที่จะทำให้เราเล่นหรือไม่เล่นเนาะ อันนี้ผมจำได้อันนี้มาจาก deck หลัก ข้างหลังการ์ดเป็นใช่แล้วทุกคน deck หลักอะไรพวกนี้อันนี้มันนี่ deck หลักเลยฮะ นี่ deck หลักหมดแล้วอันนี้เป็นกองจาก deck หลักนะฮะ อันนี้คุ้นเคยเป็นอย่างดีครับเห็นบ่อยเห็นบ่อยอันเนี้ยจำได้นะฮะเพราะเล่นบ่อยมากทุกคนเล่นบ่อยจริงๆอันนี้มาจากกองหลักครับกองหลักกองหลักเลย ก็โอเคเข้าใจก็คือซื้อการ์ดเพิ่มนั่นแหละซื้อให้มันหนักเพิ่มนะฮะโอเค เดี๋ยววางทดไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็สุดท้ายผมคิดว่าน่าจะเป็นการเล่นหมดเลยนะครับ ที่ใช้กับ Crisis Mode โอเคนะ เป็นการ์ดสำรองได้มองแบบนี้ก็ได้นะการ์ดสำรอง เอาไว้แบบเอ้ยการ์ดพังอะไรแบบนี้ <laughs> ที่จริงก็ไม่ต้องหรอกครับถ้าการ์ดพังก็เมลไปขอกับผู้ผลิตโดยตรงเอาเนาะ เป๊ะทุกคนเป๊ะผมบอกเลย อันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นนะแบบนี้โอเค เมื่อกี้คุ้นๆนะฮะเมื่อกี้คุ้นๆก็โอเคนะผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคอันนี้คุ้นเลยเนี่ยใช้บ่อยนะฮะ นี่ใช้บ่อยจำได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับกับตัวกล่องการ์ดเสริมนะฮะกล่องการ์ดเสริมของตัว Crisis Pack เนาะซึ่งก็แยกง่ายๆทุกคนเอา2ปึ้งนี้ปึ้ง2ปึ้งนี้นะฮะ แล้วก็มาเล่นคู่กับไอ้3ปึ้งนั้นประมาณนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะผมชอบนะทุกคน ชอบมากเลยครับกับตัว Terraforming Mars Ares Expedition นะครับกับตัวเสริมทั้ง3ตัวนะฮะที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะทุกคน โอเคมากๆแต่เหมือนกับเขาไม่ให้โทเค็นต้นไม้ผมมาเพิ่มไหมช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะฮะนี่ทุกคนดูผมอยากให้ดูใกล้ๆนะว่ามันสวยจริงๆนะครับสวยมากนะครับเอาไปแทนกล่องหลักได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะค่อนข้างจะพิเศษเหมือนกันนะครับคิ้วขาวดำใสนะครับแต่ รู้สึกเหมือนกับผมจะไม่เห็นคิ้ว ของผู้เล่นอีก2คนฮะหรือมันคือขาวดำนี่วะ อาจจะใช่ครับอีก2คนนั้นอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้เพราะว่าผมไม่เห็นนะทุกคนน่าจะไม่เห็นเนาะ ผมก็ไม่เห็นในกล่องนี้นะในกล่องนี้ก็ไม่มีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ